ความเชื่อผิดๆเรื่องสิวกับความสกปรกทำให้ดูแลผิวผิดวิธี มาฟังคำตอบจากหมอเหมี่ยวกันนะคะ มีความเชื่อที่ว่าสิวเนี่ยเกิดจากการที่ใบหน้าสกปรกทำให้หลายคนนะคะ พยายามล้างหน้าบ่อยๆ หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่ค่อนข้างรุนแรง เพื่อหวังว่าจะให้สิวหายเร็วๆนะคะ จริงอยู่นะคะที่การทำความสะอาดผิวเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิวไม่ได้เกิดจากการที่ผิวมีความสกปรกบนใบหน้าเพียงอย่างเดียวค่ะ ปัจจัยหลักของการเกิดสิวเนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะคะ ทั้งการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ ทั้งการผลิตน้ำมันที่ผิวมากเกินไป แล้วก็การอุดตันของรูขุมขนค่ะ ฉะนั้นนะคะ การล้างหน้าที่บ่อยเกินไป หรือว่าการขัดถูผิวอย่างรุนแรง ก็อาจจะไปทำลายเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติได้ แล้วก็จะทำให้ผิวมีความอ่อนแอ ระคายเคืองง่าย แล้วก็ขาดความสมดุลมากขึ้นค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ปัญหาสิวแย่ลงได้นะคะ การดูแลผิวที่ถูกต้องก็คือการทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนวันละ2ครั้ง แล้วก็เลือกการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวอย่างเพียงพอ ก็เพียงพอแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามสาระเรื่องราวดีๆ จาก Kanwara Clinic ในคลิปถัดไปนะคะ